สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 8 นะครับสำหรับไต้หวันเช้านี้เปิดที่ลบนะครับ 22183 ครับ 22183 ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเนาะรอบแรกครับของแต่ละหุ้นครับ ยันดาวโจนส์ครับเบาๆไปก่อนแล้วกันครับ ดูแนวทางเลขนะครับ เช้านี้เปิดที่ลบคิดที่ลบนะครับ ถ้าลบถ้าเขาขึ้นบวกเบาๆนะครับ เพราะว่าขวาไต้หวันจะปิดนู่นเที่ยงครึ่งนะครับ ไต้หวันเช้านี้เด่นสุด1ครับ ขารุดขาวิ่งจัด1ครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เด่นสุด1ครับ ขารุดขาวิ่งจัด1ครับ 3173 3173 6143วันนี้ครึ้มแต่เช้าเนาะ พยากรณ์อากาศว่า 7-9 ครับ ห้ามซักผ้า เดี๋ยวไม่มีแดด <laughs> แล้วก็ 8123 ร้อยร้อยร้อย 3113 สลับบนล่างได้ ก็จัดไปครับ100มา3ครับ กรณี3อาจจะขึ้นบน ก็จะเป็น 331 311 361 381 373 377 343 344 323 322 ครับสำหรับไต้หวันเที่ยงครึ่งเที่ยง 33 นาทีจุด30 วินาทีรู้ผลครับ <laughs> ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม